ครับสำหรับในตอนนี้นะครับเราจะพูดถึงตัวเลขเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับความเร็วของคลื่นเสียงนะครับคลื่นเสียงเนี่ยสามารถเดินทางได้ทั้งในอากาศในของเหลวแล้วก็ใน ของแข็งนะครับเราก็จะมีตัวเลขที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับอย่างเช่นสมมติเรา list ตัวกลาง นะครับแล้วก็ความเร็วคลื่นเสียงนะครับในหน่วย เมตรต่อวินาที ก็อย่างแรกเลยนะครับก็คืออากาศปกติ จริงๆแล้วความเร็วของคลื่นเสียงนะครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของอากาศด้วยนะครับถ้าเกิดอากาศยิ่งมีอุณหภูมิสูงเนี่ยความเร็วของคลื่นเสียงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปมันก็จะไม่เปลี่ยนมากเท่าไหร่ สำหรับอากาศที่ ยี่สิบ องศานะครับความเร็วคลื่นเสียงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่สิบสี่ เมตรต่อวินาที นะครับ ถ้าเกิดเราไม่พูดถึงอากาศพูดถึงแก๊สอย่างอื่นที่เอ่ออย่างเช่น ฮีเลียมนะครับที่มี มวลน้อยกว่าอากาศนะครับอากาศเนี่ยมันประกอบด้วยไนโตรเจนออกซิเจนนะครับก็โดยเฉลี่ยแล้วจะหนักกว่าฮีเลียม นะครับฮีเลียมเนี่ยมันเบากว่าเบากว่ามันก็เคลื่อนที่ได้ง่ายกว่านะครับพอเคลื่อนที่ได้ง่ายเนี่ยความเร็วของคลื่นเสียงก็จะสูงกว่านะครับสำหรับฮีเลียมนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ครับเมตรต่อวินาที นะครับถ้าเกิดพูดถึง ออของเหลวด้วยนะครับของเหลวก็จะมีน้ำนะครับ น้ำนี่ก็จะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรต่อวินาทีนะครับก็จริงๆก็ขึ้นกับอุณหภูมิด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกมันไม่ได้ แตกต่างมากเท่าไหร่นะครับปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงของแข็งอย่างอื่นนะครับเช่นอลูมิเนียมนะครับ เอ แอล อันนี้ก็จะค่อนข้างจะสูงนะครับนั่นคืออยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อย เมตรต่อวินาที นะครับหรือว่าถ้าเกิดพูดถึง เอ่อ stainless steel นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ก็จะเห็นว่าโดยทั่วไปนะครับ ของแข็งเนี่ยจะมีความเร็วเสียงที่เร็วกว่า ของเหลวแล้วก็เร็วกว่าอากาศ นะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าในของแข็งเนี่ยโมเลกุลของ ของของแข็งพวกโลหะอะไรพวกนี้มันอยู่ใกล้กันมากกว่านะครับเพราะนั้นเวลาที่มันใช้ในการส่งผ่านพลังงานเนี่ยมันก็จะน้อยกว่า นะเพราะนั้นมันใช้เวลาแป๊บเดียวในการที่จะส่งผ่านการรบกวนจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนของเหลวเนี่ยก็ โมเลกุลก็อยู่ห่างกัน มากหน่อยนะครับถ้าเกิดเทียบกับของแข็ง ก็ทำให้การส่งผ่านพลังงานด้วยคลื่น มันก็ช้าลงนะครับเพราะนั้นมันก็จะลดลงเท่านี้ส่วนอากาศนะครับอากาศก็ นะครับมีโมเลกุลที่อยู่ห่างกันค่อนข้างมากนะความเร็วของเสียงที่อยู่ในอากาศนะครับก็จะค่อนข้างน้อยถ้าเกิดเทียบกับของเหลวหรือว่าพวกของแข็งนะครับ แต่ว่าตัวเลขนะครับที่อย่างน้อยๆเราควรจะพอจำได้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นคลื่นเสียงในอากาศนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบ อะไรทำนองนี้ ครับ